อะไรน้องหนูดี
แม่หนูจะเป็นเพชรได้
ไหนดูสิโอ้โหเด็กๆดูสิน้องหนูดีทำเป็นรูปเพชรได้เลยอ่ะโอ้โห
ด้วยการหั่น
น่ารักมากเลย สนุกสุดๆไปเลยวันนี้
เชิญดูหนูดี
นี่นะ
ว้าย อะไรเนี่ย
อะไรหรอ
อยากไปดูต้นไม้จังเลย
ไปไปปั่นจักรยานกันดีกว่าวันนี้
ไปดูต้นไม้ได้ไหมเนี่ย
ได้
อยู่ใกล้มากเลย
โอ้โห
ถ้าเลี้ยวถึงเลย
ปั่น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 จักรยาน ปั่นออกไปนอกบ้านเลยไหม อะไร อะไร เกิดอะไรขึ้น
โอ้ต้นต้นไม้ ต้นไม้มันมีอันนี้ด้วยอะอะไรอะเพชรใช่ไหม
เฮ้ย ฟอสซิลนี่ อะไรอ่ะ
เช็ดก่อนนะคะ
ใช่ ฟอสซิลนี่ เอ้ย มาจากไหนอ่ะ
เฮ้ยขอจับอันอีกอันหนึ่งกัน
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย ฟอสซิลไข่เหรอ เฮ้ย ทำไมเราเจอฟอสซิลไข่ในต้นไม้อะ มันมาจากไหนอะหนูดี
เนี่ยมาวางอยู่ตรงนี้
เอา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 เดี๋ยวเราปั่น ปั่น ปั่นไปดูที่มีอีกเปล่า
ไม่มีแล้ว
ปั่นไปดูก่อน ไหนปั่นจักรยานเร็ว
น่าจะไม่มีแล้วมั้ง
หืม
มีแค่สองอันเองอ่ะ
นั่นน่ะสิ ไม่มีแล้วเนี่ย มีแค่สองอันเองน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเราไปหาป๊าป๊ากันดีกว่า เรียกป๊าป๊ามาช่วย
คุณแม่เห็นกับตาเหมือนกันเลยเหรอ
เห็นกับตาเลย
โอเคค่ะ
เกิดอะไรขึ้นน้องหนูดี
เย้
เกิดอะไรขึ้น
กินจักรยานถอยเองอ่ะ
จักรยานถอยเอง เงียว เงียว
ไม่ถึงยังอีก
เงียว
ดู
นี่ป๊าป๊ามาดูสิ เราเจอฟอสซิลไข่ไดโนเสาร์กับเพชรด้วยอะ ที่กระถางต้นไม้อะ ดูสิ โอ้โห เราจะทำไงกับเขาดีอะ เราต้องลองมาตอกดูไหม
ได้
เรามาดูว่าข้างในมันเป็นอะไรหรือเปล่า โอ้ย
อะ
ทำไงอะ
ทำไมอ่ะทำแบบนี้เหรอ
โอ้ยดูสิ
อยาก
น้อง
สำเร็จไหมอ่ะ
น้องหนูดีตอกไข่อะ ดูสิ ตอกตอกตอก
เพชรเหรอ
ใช่ เฮ้ย มีไข่ด้วยนะเนี่ย
ไข่ฟอสซิลไดโนเสาร์
โอ้ ใช่ ตอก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 
นานมากเลยนะ ตั้งแต่สมัยก่อนที่ยังไม่มีบ้าน
เลื่อยเลื่อยอย่างนี้เหรอ อุ้ย หั่นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ หั่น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 อย่างนี้โอ้โห ดูสิ มันจะมีอะไรอยู่ข้างในอ่ะเอ้ย เดี๋ยวดิป๊าป๊ามาแล้ว
เอา
ป๊าป๊ามาช่วยหน่อย
มันต้องเอาอันนี้ให้ออกอ่ะ
นี่ป๊าป๊ามาช่วยหน่อย
เอ้ยเอ้ย
โอ้โห โอ้ยป๊าป๊าตอกอุ้ย
ไม่ใช่อ่ะอย่าทำมันต้องอันนี้ใส่เข้าไปก่อน
อุ้ยดูสิเด็กๆ น้องหนูดีกับป๊าป๊าช่วยกันตอกไข่ใหญ่เลยอ่ะ โอ้ยดูป๊าป๊าตอกดิ มันมีอะไรอยู่ข้างในอ่ะ
นั่นน่ะสิหนูก็สงสัยมาก
อืม โอ้โหตอกใหญ่เลยอะ ดูดูสิ
เอ๊ะ
ไปเรียกมาโคมาดมดีกว่ามาโคน่าจะรู้นะว่ามันคืออะไร
ไม่ได้มันเดี๋ยวมันจะกินเขาเป็นหมาเขาเป็นสัตว์เลี้ยงเรา
<laughs> ไม่แน่นะเขาอาจจะรู้ว่ามันคืออะไรอะ มาโคไปเร็วไปช่วยไปช่วยเจดีหน่อยเจดีเจดีดูสิมาโคเขามาช่วยเราแล้วอะ
กลัวกินจังเลยอ่ะ
โคมาดมหน่อยโคมาดมหน่อยโอ้โหดูสิน้องๆมาเร็วมาเร็วโคมาเร็ว
ไม่ได้อย่าอย่าอย่าให้อย่าให้มันกินค่ะ
ไม่ได้กินให้โคดมเฉยๆโคโคข้างในนี้มันมีอะไรโครู้ไหมอะโคดมให้หน่อยสิ ดมสิ
เย้ยเดี๋ยวมันจะกินเดี๋ยวมันจะกินมันชอบกัดหนูค่ะเอาไปไว้เอาไปไว้ที่บ้านมันชอบกัดหนูอะค่ะดูสิมันกัดเชือกหนู
เอากลับเข้ามาไม่มีประโยชน์เลยเราอะมามามาเข้ามา เอา <laughs> เจดีคงไม่ให้โคช่วยอะก็หนูอยากช่วยเจดีทำไมเจดีไม่ให้หนูช่วย โอ้โหดูสิเด็กๆป๊าป๊า
ข้างในมันมีอะไรอ่ะ
ฮะ
ข้างในมันมีอะไรอ่ะ
ดูป๊าป๊าตอกจะเสร็จแล้วอ่ะ
หนูยังไม่เสร็จเลย
หนูดีหั่นนะตอนนี้หนูดีหั่นอยู่
อะไรอ่ะ
โอ้ดูสิแตกอย่างนี้เลยเหรอ
อุ้ยเห็นหางแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มีหางตัว
เฮ้ยมีหางออกมาดูสิ เฮ้ยเด็กๆเห็นไหม เฮ้ยดูดี
อ้าวใครโผล่หัวมา
หางอย่างกระจิ้งจกเลยอ่ะ
ไปนู่นและมาคู่นี้
อุ้ยอุ้ยปลาตอกใหญ่เลย โอ้ ดูสิดูสิ
หนูยังไม่ของหนูยังไม่เจอสักอันเลยอ่ะ
น้องหนูดีไม่เจอนะ เฮ้ยดูสิเด็กๆป๊าป๊าเจออะไรอ่ะ ขาเหรอดูสิ นี่มันไดโนเสาร์ที่สูญพันธุ์ไปเมื่อหลายพันปี ตีต่อเลย หัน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  โอ้ดูสิเด็กๆอุ้ยดูสิตัวมาแล้วตัวมาแล้ว โอ้ยสุดยอดสุดยอด
อะไรอ่ะ
ของหนูเป็นอะไรนะหนูดีหั่นอยู่นะเนี่ย เฮ้ยดูสิ
มาแล้ว
เฮ้ยน้องหนูดี ของป๊าจะสำเร็จแล้ว ทาแดน
ของหนูเริ่มเห็นแวบๆแล้วอ่ะ
แป๊บเหรอ
เฮ้ย
ทาแดนดูสิเด็กๆโอ้ สวัสดี
คอยาวนี่ไดโนเสาร์คอยาว
ใช่
นี่เป็นโครงกระดูกเขาเลยนะ
เฮ้ยนี่มันเป็นแบบ
เป็นฟอสซิลเขา
เป็นฟอสซิลไดโนเสาร์นะเด็กๆดูสิโอ้โหน่ารักมากเลยอะ
ไม่เป็นไรหนูทำเองก็ได้
อืมเหลือของน้องหนูดีนะยังไม่เสร็จเลย
ในนั้นจะมีเพชรเยอะนะอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเนียนมันนี่
อะไรเยอะเพชรเหรอ
น้องหนูดีเหมือนอันนี้เลยอะ
คุณพ่อคุณพ่อ
น้องหนูดีเหมือนอันนี้เลยอะคนแคระทั้งเจ็ดอะของสโนไวท์อะเขาไปขุดเพชรที่เหมือง
ไม่ต้องช่วยหนูก็ได้หนูทำเองได้
ระวังมือนะ
นี่ใช้วิธีการหั่นแล้วนะ เราดีใช้วิธีการหั่นป๊าป๊าใช้วิธีการตอก
ตอกสิ ต้องตอกถึงเร็ว
โอ้โหป๊าป๊าตอกแป๊บเดียวเสร็จเลย นี่ดูสิ เด็กๆป๊าก็มาช่วยตอกนะ เพชรอันนี้มันใหญ่มากเลยอ่ะ อ่ะ ตอนนี้น้องหนูดีก็เล่นแล้ว เฮ้ย
สวยอ่ะสีโปรดน้องหนูดีเลย
ดูสิน้องๆ
เจอเพชรหนึ่งอันแล้ว
ใครที่รู้จัก
อ่ะน้องหนูดีเอามือจับหน้าทำไมเลอะเลย
ดูสิ
ดูหน้าน้องหนูดีดิ
ไหนน้องหนูดี หน้าโพทำไมมันเปื้อนขนาดนี้โอ้โหดูสิน้องหนูดีได้เพชรมาแล้วนะ โอ้โหสวยมากเลยวิบแบบเฮ้ยเด็กๆดูสิมันมีอีกเหรอ
มีอีกนะ
เฮ้ยมันไม่มีอันเดียวนะไดโนเสาร์มีตัวเดียวเหรอ
ไดโนเสาร์มีตัวเดียว
โอ้ดูสิ ไหนน้องหนูดีขอดูหน้าหน่อยค่ะ ทำไมมันเปื้อนนะ
อุ้ยอุ้ยมีอีกอันนี่
อุ้ยอุ้ย อะไรอ่ะอู้สวย
สวยมาก
นี่มันเพชร blue diamond นี่
นี่นี่หัวใจ
โอ้ยเป็นสีแดง
เพชรเป็นรูปหัวใจ
เพชรหัวใจสีแดง
มีอีก
โอ้ยดูสิ
น่าจะไม่มีแล้วมั้ง
มีเยอะมีมีสามอันหรือเปล่า โหดูสิ
ไม่มีแล้ว
สุดยอดเลยอ่ะหมดแล้วแน่เลยอ่ะ
อันนี้คุ้มนะ
เอออันนี้คุ้มนะได้ได้หัวใจมาต้องสามอันแล้วก็แบบเป็นอันใหญ่ด้วย
น้องๆค่ะน้องหนูดีต้องขอตัวไปปั่นจักรยานไปหาไข่ไดโนเสาร์อีกค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูค่ะบ๊ายบายค่ะ
อุ้ยไปเร็วไปเร็ว ไปตามหาไข่ต่อนะน่าจะมีอีกประมาณสามร้อยแปดยี่สิบแปดลูก บ๊ายบายหนูดี
บ๊ายบายแม่เดี๋ยวไปตามหาก่อน